สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้คนไกลบ้านพาพี่น้องหาเก็บเห็ดเนาะค่ะ เข้าป่าผู้เดียวหมู่บ่ให้ไปนำ มาหาเลาะเองเก็บเองค่ะ ก็โชคดีเนาะค่ะมื้อนี้ เบิ่งค่ะ พ้อเห็ด เหลืองอร่ามเลยค่ะ เก็บกันเด้อพี่น้อง แคนตาแลนค่ะ สวยงาม บ่ได้ทำงานค่ะ บ่มีงานทำ หมู่เขาเลยว่าบ่ให้ไปเก็บนำ เขาย้านมาลอยเก็บผู้เดียว ก็มาหาป่าเองค่ะ ก็เลยมาพ้อป่านี่ เป็นจั่งบุญจั่งคุณเนาะค่ะ เหลืองเต็มป่าเลยค่ะ เก็บก่อนค่ะพี่น้อง เก็บก่อน สิได้หลายส่ำใดสิพาพี่น้องเบิ่งเด้อ ป๊าด พี่น้อง มาเบิ่ง เต็มภูเขาเลย ป๊าดโธ่ เฮ็ดจั่งใดมาคักแท้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น เต็มหมดพี่น้อง
ค่ะ มาเก็บเห็ด
เต็มเลย
ก็มาเก็บเห็ดผู้เดียว แต่ว่าก็ได้หลายหลายค่ะพี่น้อง เต็มป่าเต็มเขาเลย เพิ่นให้เต็มอยู่ บ่เคยเห็นครั้งแรกในชีวิตก็คือกัน มันคือหลายคักหลายแน่แท้ บ่อยากเว้า
อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ
ปีหน้าท้อสิฟ้าวมาเอาหม่องนี้ละ คือคิดว่า แต่ว่ามันสิมีบ่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าได้ยินแต่เขาว่าเห็ดแคนตาแลน แคนตาแลน เก็บกันเด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ หลายแฮงคัก สรุปแล้วเก็บไปเก็บมาในมื้อนั้นน่ะ ได้ส่ำที่เห็นนี่ล่ะค่ะ ได้ห้าหกถัง สวัสดีค่ะพี่